ตำนาน เรื่องเล่า พระยานาค แปลงกายเป็นหมู สะกดหญิงสาวไปเมืองบาดาล อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย ตั้งอยู่บริเวณฝั่งแม่น้ำโขง ด้านหัวเมือง จะมีลำห้วยหลวงไหลออกมา เรียกว่า ปากห้วยหลวง ตรงกันข้ามอำเภอโพนพิสัยคือ บ้านโดน ที่ขึ้นกับเมืองปากงึม ทุกวันนี้มีเรื่องเล่าขาน เกี่ยวกับเมืองบาดาล ที่เชื่อกันว่า อยู่ใต้อำเภอโพนพิสัย ว่าในหน้าแล้งจะมีหาดทรายขึ้นกลางน้ำโขง แต่บริเวณอำเภอโพนพิสัย หาดทรายนี้ จะขึ้นอยู่ฝั่งลาว บริเวณบ้านโดน วันหนึ่งในหน้าแล้งเวลาตอนเที่ยง ได้มีหญิงสาว ชาวบ้านโดนคนหนึ่ง ได้ลงมาตักน้ำเพื่อไปดื่ม โดยมีถังน้ำ หรือหาบคุ ลงมาที่หาดทราย เพราะบริเวณนั้นมีน้ำออกบ่อสะอาด หรือน้ำริน เมื่อลงมาแล้ว ก็ได้หายตัวไป ชาวบ้านลงมาหาเจอแต่ถังน้ำ พ่อและแม่ ต่างกันตามหาแต่ไม่พบ จนครบเจ็ดวัน เมื่อไม่เห็นลูกสาว และคิดว่าลูกสาวจมน้ำเสียชีวิต จึงได้พร้อมกับญาติพี่น้องชาวบ้าน จัดทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ในเวลากลางคืน ก็มีหมอลำสมโภชจนถึงประมาณเที่ยงคืน ลูกสาวที่หายไปนั้น ที่ทุกคนเข้าใจว่าจมน้ำเสียชีวิต ก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในขณะเดียวกัน ชาวบ้านที่กำลังฟังหมอลำอยู่ ต่างวิ่งแตกตื่นกัน เป็นอย่างมาก บางคนคิดว่าเจอผีหลอกเข้าแล้ว จนสุดท้าย ลูกสาวได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง ทุกคนญาติพี่น้องก็ได้มาร่วมวง นั่งฟังหญิงสาวเล่าเรื่อง หญิงสาวได้เล่าว่า เมื่อลงไปตักน้ำก็ได้วางกระป๋องน้ำไว้ ปรากฏว่ามีหมู เหมือนกับว่าได้ยกขาหน้าทั้งสองขาเรียกตนเข้าไปหา ตนเดินเข้าไป แล้วหมูตัวนั้นก็บอกให้หลับตา จะพาไปเมืองบาดาล พอหลับตาได้สักครู่ หมูตัวนั้นก็บอกให้ลืมตาขึ้น เมื่อลืมตา ปรากฏว่า อยู่อีกเมืองหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะเหมือนกับเมืองมนุษย์ มีดินมีบ้านเรียงรายกันอยู่ แต่แปลกก็ตรงที่ ทุกคนจะนุ่งผ้าแดงและมีผ้าพันศีรษะเป็นสีแดงเหมือนกัน โดยด้านหน้าจะปล่อยผ้าแดงออกมาห้อยลงเหมือนกับหัวงู เมื่อเดินตามชายคนนั้น ที่กลายร่างจากหมูมาเป็นคน ชาวเมืองก็ได้ถามกันว่า นำมนุษย์ลงมาทำไม เพราะกลิ่นมนุษย์ต่างกันกับกลิ่นชาวเมืองบาดาล ชายคนนั้นก็ได้บอกกับผู้คนในเมืองว่า พามาเที่ยวชมเมือง เดินไปสักพัก เมื่อแหงนหน้าจะมองดูท้องฟ้า กลับปรากฏว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆ เหมือนสีขุ่นๆของน้ำ ชายคนนั้นได้บอกว่า นี่คือเมืองบาดาล และเป็นเมืองหน้าด่าน ส่วนตัวเมืองหลวงนั้นยังอยู่อีกไกล ชาวเมืองจะมีงานสมโภชเมื่อถึงวันออกพรรษาของมนุษย์ ซึ่งถือว่าตลอดสามเดือนที่เข้าพรรษา เหล่าชาวเมืองนี้จะจำศีลปฏิบัติธรรมเพื่อเป็นการบูชาพระพุทธเจ้า หลังจากที่เดินชมเมืองอยู่ไม่นาน ชายคนนั้นก็ได้นำตัวขึ้นมาส่งที่เดิม ก็เป็นการเดินมาเรื่อยๆ และได้ขึ้นมาอยู่บริเวณหาดทรายเหมือนเดิม จึงมาหาพ่อกับแม่ เมื่อลูกสาวเล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ ญาติพี่น้องฟัง จึงจัดงานทำบุญพิธีสู่ขวัญ เพื่อเป็นการต้อนรับขวัญให้กับลูกสาว หลังจากนั้นอีกเจ็ดวัน ลูกสาวก็เจ็บป่วยและเสียชีวิตในที่สุด เหตุการณ์นี้สามารถสอบถามได้จากผู้เฒ่าผู้แก่ ชาวโพนพิสัย คุ้มวัดศรีเกิดได้ ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เรานำเสนอ อย่าลืมกดติดตามและคอมเมนต์ ไว้ด้านล่างด้วยนะครับ